สวัสดีครับ ผมเด็กชายสหภูมิ ดีขันธ์ ชื่อเล่นออย ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านโนนสำราญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 เด็กและเยาวชน ผู้ขอรับการพิจารณาคัดเลือกประกาศเกียรติคุณ วัฒนธรรมวินิตครับ ข้าพเจ้าภาคภูมิใจต่อมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เพราะกรอบของคุณค่าด้านวัฒนธรรม ซึ่งสอดคล้องกับการสร้างสุขภาวะ ได้แก่ คุณค่าทางด้านร่างกาย จิตใจ และอารมณ์ สติปัญญา ข้าพเจ้าจะช่วยอนุรักษ์และศึกษาสืบทอดต่อไป เรามีวัฒนธรรมในด้านต่างๆ อาทิเช่น ในด้านภาษาท้องถิ่นของแต่ละภาค แต่คนไทยก็สื่อสารส่วนใหญ่ด้วยภาษากลาง ส่วนด้านวรรณคดีรวมถึงวรรณกรรมต่างๆ เราก็ควรที่จะดูแลรักษา อนุรักษ์ความเป็นไทยที่บรรพบุรุษสร้างไว้ให้อยู่กับเราตลอดไป การปฏิบัติหน้าที่และภารกิจ ข้าพเจ้าจะสอนรุ่นน้องในโรงเรียน ช่วยกันสืบทอดศิลปะและคุณค่าของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมให้สืบทอดต่อไป ด้านศาสนา ข้าพเจ้าได้ไปวัดในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ส่วนด้านการแสดง ข้าพเจ้าได้ไปแข่งรำวงมาตรฐานระดับจังหวัด ข้าพเจ้าได้ขายของในรูปแบบออนไลน์ที่ทางโรงเรียนสนับสนุน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การเขียนตามคำบอก เนื่องในกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การเขียนภาพจากเรื่อง เนื่องในกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 กิจกรรมอักษรย่อน่ารู้ เนื่องในกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด รางวัลเด็กดีศรีโนนสำราญ เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ รางวัลนักเรียนดีมีความกตัญญู เนื่องในงานวันแม่แห่งชาติ รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 วาดภาพระบายสีตัวละครในวรรณคดีสุนทรภู่ เนื่องในกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ได้รับทุนการศึกษาต่อเนื่อง จากห้างหุ้นส่วนจำกัด บีเคเมทัลชีท เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ รางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 มหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ปีการศึกษา 2561 รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 มหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ปีการศึกษา 2562 รางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 มหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ปีการศึกษา 2561 รางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 มหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ปีการศึกษา 2562 รางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 มหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ปีการศึกษา 2561 รางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 มหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ปีการศึกษา 2562 รางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 มหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ปีการศึกษา 2561 รางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 มหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ปีการศึกษา 2562 ร่วมพัฒนาตนเองด้วยการเข้าพบผู้เชี่ยวชาญ เพื่อเข้าสู่กระบวนการพัฒนาการเรียนรู้นอกสถานที่กิจกรรมรำวงมาตรฐาน ร่วมแสดงเปิดงานในชุมชนต่างๆ ตามที่ขอเป็นผู้นำนักเรียนทำกิจกรรมภายในโรงเรียนและสัมพันธ์ชุมชน กิจกรรมในชุมชน เช่น การแสดง การสืบสานประเพณี จิตอาสา เป็นต้น
หากการทำหน้าที่ของคนไทยในการศึกษาอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของชาติ แต่ผมคิดว่าวันนี้ได้ทำสุดความสามารถแล้ว และจะพยายามพัฒนาต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ